สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Sayutee Doloh รหัส สี่ศูนย์หกห้าสองสามศูนย์ห้าศูนย์ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขานวัตกรรมการพัฒนาชุมชน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา กับผมฝึกงานอยู่ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา
Jika kita lakukan kerusakan.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาลงพื้นที่แหล่งเรียนรู้การพิมพ์ลายผ้าบาติก ณ หมู่หนึ่ง บ้านสนามบิน ตำบลเครื่องบางลาง อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา วัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้การพิมพ์ลายผ้าบาติก เพื่อรวบรวมองค์ความรู้การพิมพ์ลายผ้าบาติก เพื่อพัฒนาต่อยอดลวดลายผ้าให้มีความเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นและชุมชน แนวคิดในการสร้างนวัตกรรม ปัจจุบันสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบันนังสตา มีกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปประเภทผ้า คือ กลุ่มบางลางบาติก แต่พบว่ากลุ่มยังไม่มีการบันทึกองค์ความรู้ของกระบวนการผู้ผลิตผ้าบาติก และจะทำลายอัตลักษณ์ของกลุ่ม ทำให้ขาดการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่สมาชิกและบุคคลทั่วไป จากสถานการณ์นี้จึงได้มีแนวความคิดในการสร้างสื่อการเรียนรู้ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบันนังสตา ซึ่งจะทำให้สามารถถ่ายทอดกระบวนการทำผ้าบาติกให้แก่สมาชิกกลุ่มและให้บุคคลทั่วไปที่สนใจ สามารถเรียนรู้ได้ โดยการจะทำเป็นอีบุ๊กวิดีโอและเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ จึงจะทำให้สามารถประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ได้อย่างทั่วถึงและสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น รายละเอียดการสร้างนวัตกรรม วางแผนในการทำนวัตกรรม ลงพื้นที่สำรวจและรวบรวมข้อมูลในการทำนวัตกรรม ลงพื้นที่เพื่อรวบรวมภาพกิจกรรมและขั้นตอนในการทำนวัตกรรม ออกแบบและจัดวางภาพเนื้อหาที่ปรากฏในคู่มือสื่อการเรียนรู้ ลงพื้นที่เพื่อให้กลุ่มตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไข เผยแพร่นวัตกรรมผ่านสื่อออนไลน์ ส่งมอบนวัตกรรมให้กับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบานังสตา และกลุ่มบางลาบาติ การนำไปใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ หนึ่ง กลุ่มบาลัมบาติสามารถพัฒนาต่อยอดลวดลายผ้าให้มีความเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นและชุมชน สอง กลุ่มบาลัมบาติสามารถใช้เป็นสื่อในการส่งเสริมการเรียนรู้การพิมพ์ลายผ้าบาติ สาม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบานังสตา สามารถรวบรวมองค์ความรู้การพิมพ์ลายผ้าบาติ สี่ สามารถสร้างอาชีพและรายได้ให้ผู้ประกอบการมีรายได้มากขึ้นและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
Manusia mati meninggalkan jasa. Marilah kesihatan, senaman, makanan, minda sihat, kasih sayang sesama warga. Marilah kawan-kawan.